สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เส้นทางความสุข กับ จี ซี นะครับวันนี้ จี ซี พาท่านผู้ชมนะครับโดยผมนี่แหละ จะมาเที่ยวนะครับที่ระยองสมายแพลนครับ ที่ระยองสมายแพลนเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประเทศไทยหรือในภูมิภาคเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับอาจจะกล่าวได้ว่าเป็น สวนนะครับ ที่ปลูกยังไม่บอกว่าปลูกอะไรแต่เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศหรือในภูมิภาคเอเชียนะครับเจ้าของก็คือคุณพี่ประกิตนะครับโพสีนะครับเป็นเจ้าของพี่ประกิตเนี่ยนะครับก็ทำสวนระยองสมายแพลนเนี่ยนะครับมายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ทำให้เรามีเส้นทางความสุขกับ จี ซี เส้นทางนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องขอขอบพระคุณนะครับถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเส้นทางก็ไม่มีวันนี้นะครับดังนั้นผู้สนับสนุนเส้นทางนี้ก็คือบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับจะได้มีเส้นทางสนุกสนานบันเทิงให้กับท่านผู้ชมเป็นทางเลือกเดินเข้าไปเสี้ยววินาทีจะไปเจอกับพี่ประกิตโพสีนะครับพี่ประกิตโพสีอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่แหละ ประกิตไม่มานะเผ่าทองขนหมดนะเนี่ยวันนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่เลยอันนี้คู่แข่งกับน้องยาย่าชื่อน้องยาย่าป้าปู่นะฮะมาเลยนะฮะนี่นี่อ่ะยาย่าโผล่ออกมาแล้วก็โผล่มั่ง ยูฮู ยูฮู <laughs> นี่น้องยาย่าถ่ายปั๊บเดียวราคาขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะน้องยาย่าป้าปู่มาคนนี้นี่ <laughs> ถ่ายปั๊บถ้าราคาเขาตกนี่อย่ามาโทษฉันเลยนะเฮ้อท่านผู้ชมครับอ่ะมาเลยก่อนนะฮะนี่ยาย่าป้าปู่มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่เรานะจะพาท่านผู้ชมเดินผ่านนี่ สวนเฟิร์นสบายนางนะฮะที่ท่านผู้ชมครับ แหวกม่านสบายนางออกมาเนี่ยแหวกมาแหวกไปก็มาจะเอ๋กันนะครับกับบริเวณนี้พี่ประกิตสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โหไปแอบตัวซ่อนอยู่นี่แดดร้อนมายืนอยู่ในที่ร่ม
ครับ ครับ
เราอีตากล้องเขาชอบให้เรามายืนตากแดด
ครับ
เราเราขยับถึงนี้แล้วเดี๋ยวให้ตากล้องเขาโดนแดด
ครับ ครับ <chuckles>
เออโอเคเราแก้แค้น
ครับ
อ่าท่านผู้ชมครับนี่พี่ประกิตโพสีฮะเจ้าของสวนแห่งนี้
ครับ
ระยองสมายแพลนทำไมต้องสมายด้วยล่ะ
ก็เป็นพืชที่เข้ามาดูแล้วก็มีรอยยิ้มกับมันนะครับมีความสุขมีความสุข
อ๋อดูแล้วรอยยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
นึกว่ายังไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลยนะว่าสมายแพลนของพี่ประกิตเนี่ยคืออะไรพี่ประกิต
ครับ ครับครับ
พืชอะไรที่สมายแล้วยิ้ม
จริงๆก็มีพืชพืชหลักอะครับเป็นแต่อันนั้นจะเป็นพืชผิดกฎหมายอยู่อันนั้นเป็นสมัยแพลนโดยตรงซึ่งเรามีความอยากปลูกอยู่แต่ตอนนี้เราก็ใช้อย่างอื่นไปก่อนครับตอนนี้เราก็เลยเป็นพืชที่ฟังดูอาจจะล่อแหลมหน่อย
เออ อ่าฮะ
ครับก็คือตอนนี้เราปลูกหม้อครับเป็นพืชหม้อ
โอ้
อาจารย์อาจารย์ชอบไหมครับหม้อ
ไม่ชอบค่ะชอบตีตีในที่นี้คือตีให้มันหมดไปเลยนะครับเพราะมันเป็นศัตรู
<laughs> อ๋อครับ ครับผม
โอ้ยมันเป็นคู่แข่งของเรา
ครับ
อ่ะชอบปลูกหม้ออ่ะหม้อของพี่ประกิตนี่เป็นยังไง
ครับ ครับ เป็นต้นมะข้าวหม้อแกงลิงครับผม
อ๋อ โอเคแล้วไป
ครับ
คือแต่หม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่ตีไม่ได้นะ
ครับตีไม่ได้
ไปจับเข้านี่ก็ห้ามจับนะที่นี่ห้ามจับหม้อ
ครับ
เพราะว่าจับแล้วหม้อเหี่ยวจับแล้วหม้อเฉาใช่ไหม
ครับ ไม่จับได้แต่จับเบาๆครับ
อ๋อจับเบาๆถ้าจับแรงล่ะฮะ
ครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันช้ำครับ
ฮิ
<laughs> ครับใช่
อยู่ระยอง
ระยองครับ
ระยองฮิ
ครับมาดูว่าหม้อ
ห้ามจับหม้อฮิ
ครับ ครับ
นะ
ใช่ใช่
โอเคเลยอ๋อจับเบาๆได้
ครับ ได้ครับ
จริงๆก็ไม่ควรจะไปจับมากหรอกแตะนิดแตะหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับคือจริงนี่พูดความจริง
อือฮึ ครับ
คือจับแล้วเนี่ยส่วนมากคนไทยเราเป็นโรคจับแล้วต้องบีบ
ใช่ครับพอใช่
จริงไหม จับเฉยๆไม่ได้เลยจับปั๊บบีบปุ๊บเลยนะฮะ
ใช่เพราะมันน่ามันน่าบีบด้วยครับเพราะมันกลมๆ
มันเต่งตึงอ่าบีบเข้าไปเนี่ยมันนะ
อืมใช่ครับ ใช่ ครับ
ระวังนะฮะ
เออ
ถ้าหม้อมันร้อง <laughs> ขึ้นมาแล้วก็วิ่งกันป่าราบเลยที่นี่ห้ามเพราะบีบปั๊บช้ำปุ๊บเสียเลย
ครับ ใช่ครับเสีย
ที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นศูนย์ต้องบอกว่าเป็นศูนย์ที่ ปลูกเรียนรู้พัฒนาอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ครับ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงก็เป็นพืชชนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ รากเขานิดเดียวรากตื้นๆรากสั้นๆแล้วก็เป็นรากฝอยนะครับปลูกทั้งบนบกในน้ำว่ากันหมดที่สำคัญคือลำต้นเขาจะเลื้อยขึ้นไป
ใช่เป็นไม้เลื้อยครับ
เป็นไม้เลื้อยนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นไม้เลื้อยถ้าหากท่านผู้ชมไปดูใน Google หม้อข้าวหม้อแกงลิงใน Google เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่ามีหนึ่งร้อยหกสิบสายพันธุ์นะฮะโดยประมาณแต่มาถึงสวนนี้ฮะท่านผู้ชม Google เนี่ยนะครับบางครั้งก็ไม่ทันสมัยเพราะว่าปัจจุบันนี้ พี่ประกิตเนี่ยนะครับ ทำการผสมสายพันธุ์ต่างๆของหม้อข้าวหม้อแกงลิงมากกว่า
มากกว่าพันสายพันธุ์นะครับ
หนึ่งพัน สายพันธุ์
ครับ
คือเริ่มไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยรอบตัวเนี่ยนะฮะ
ครับ
หม้อทั้งนั้นเลยมาแล้วคันหมดเนี่ยตอนนี้คันแพ้
<chuckles> แผ่หม้อ
นะฮะ ท่านผู้ชมครับไอ้เจ้าต้นเนี่ยนะรากมันอยู่ข้างบนแล้วก็รากตื้นๆไม่ลึกมากนะฮะแล้วลำต้นมันก็ยาวออกมา
อือฮึ
ใบของมันเนี่ยนะครับก็คือต่อจากลำต้นเนี่ยเป็นใบ
ใช่ ใบ
ปลายใบของเขาเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นกระเปาะ
จะมีก้านออกมาเลยนะ
ใช่ครับ
ก้านใบอันนี้จริงๆมันเป็นใบใบจริงใช่ไหม
เป็นใบครับเป็นใบ
อันนี้คือส่วนใบจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของใบใช่
ส่วนหนึ่งของใบที่มีก้านอย่างเงี้ยแล้วก็
อือฮึ ครับ
ที่เราเรียกกันว่าดอกของมันเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของใบ
ไม่ใช่ครับเป็นใบเป็นใบครับ
ใบมันมีคุณสมบัติพิเศษนะฮะก็คือมีฝาตรงนี้นะฮะมีฝามีขอบนะ
อือฮึ ครับ ครับ
และข้างในขอบเนี่ยในในในกระเป๋าเนี่ยนะในหม้อเนี่ยมันก็จะมีน้ำ
ในเนี้ย ครับ ครับ
นะน้ำใสบ้างน้ำเหนียวบ้าง
อือฮึ
น้ำจืดบ้างน้ำหวานบ้างนะฮะ
จืดครับ ส่วนมากน้ำจืด
ส่วนมากน้ำจืดนะแล้วก็ปากมันเนี่ยปากของมันเนี่ยมันจะมีสีสันเยอะมากเลยท่านผู้ชมดูสิล่อให้แมลงมาตก
จืดครับ ครับ ครับ
แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะลื่นนะท่านผู้ชมครับเนี่ยข้างในของมันเนี่ย
ครับสิ่งที่ ที่ล่อหลัก ๆ อย่างจะเป็นกลิ่นครับอาจารย์
อืมอ๋อหรือมีกลิ่น
ใช่ คือตอนเย็น ๆ มันจะมีต่อมฟีโรโมน ต่อมกลิ่นอะอยู่ใต้ฝาเนี่ยครับ มันจะเป็นน้ำหวานหรือต่อมกลิ่นอยู่ใต้ฝาเนี่ยครับ มด มดหรือแมลงบางทีมัน มันนึกว่ามีอาหาร มันพยายามเดินขึ้นมาแล้วมันจะลื่นตกลงไป แล้วข้างในมันลื่น
อ๋อ
พอลื่นเสร็จลื่นแล้วมะใช่
ข้างในเนี่ยลื่นตลอดนะ
แล้วมันมีน้ำ คือมันจะเป็นโซนของ wax zone นะครับ ตรงเนี้ยมันจะลื่นๆครับ
เราเรียกว่า wax zone wax ก็คือขี้ผึ้งนะ
ใช่ ๆ ก็คือพอมัน พอมันตีนมันลงไปมันเปียกน้ำแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้ แล้วมันก็จมน้ำ
อ๋อแปลว่าแมลงนี่ก็ชอบดมหม้อ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะแมลงได้กลิ่นหม้อเนี่ยก็จะมา
ครับมันเป็นพวกตระกูลม
เลย
ไอ้พืชที่กินน้ำหวาน อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยไอ้ความมันขอบทั้งหมดเนี่ยข้างในเนี่ยเราเรียกว่า
ครับ
wax zone แอบโดนนิดเดียวโอ้มันลื่นจริงๆท่านผู้ชมครับ
อะฮะครับ อืม
มาและตรงนี้เนี่ยนะมันมีลักษณะเป็นเหมือนกับขนนิดๆนะ
ครับ ใช่ครับ
เดินเข้าไปพอผ่านตรงนี้ปั๊บหล่นลงไปเลย
อือฮึ
นะครับแมลงหล่นลงไปก็จมน้ำตาย
ใช่ครับ
วิธีตายของแมลงไม่ได้มียาพิษมีอะไรเลยนะ
ไม่ได้มีอะไรครับ ไม่ได้มี
ก็คือตายโดยจมน้ำ
มันใช่ ขึ้นไม่ได้ก็หมดแรงตายอยู่นะ
แล้วจากนั้นเนี่ยข้างในมันก็จะมีไอ้เจ้าตัวสายเนี่ย
ใช่ด้าน ด้าน ใช่ครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรูพรุน ๆ อะครับ เอาไว้ดูดเหมือนคล้าย
อืม
ๆ เหมือนระบบดูดอะ
ดูดซับนะ
ดูดซับ ใช่
ดูดซับเอาไอ้
ใช่ เป็นเหมือนออส Osmosis ขึ้นไป
ซากของมันที่ตายเนี่ยเป็นอาหารเข้าไป
ใช่ ครับ ครับอาจารย์
ทีนี้ถ้าเผื่อมันไม่มี
คือใน ในสายเนี่ยครับถ้าเรา
ฮะ
เรากรีดผ่านแล้วใช้แว่นขยายเนี่ย มันจะเป็นโพรงเหมือนหลอดอะครับ เหมือนรูฟองน้ำอะ
อ๋อเหรอฮะ
เหมือนฟองน้ำอะ เหมือนคล้าย
เออ
ๆ ต้นกระสังมะสังที่เราจุ่มสีแล้วมันจะดูดขึ้นไปอะครับ
อ่าฮะฮะ
ครับ แล้วพอเซลล์ปากใบมันคายน้ำอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมครับ แล้วพอตรงเนี้ยมันมีอาหารเนี่ย มันก็จะดูดซับตรงนี้ขึ้นไปปรุงอาหาร
ขึ้นไปใส่กับใบ
ใช่ มันก็เหมือนดูดจากรากเหมือนกัน เหมือนว่าเอาปุ๋ยจากตัวแมลงอะครับที่มันได้ เอาขึ้นไปแล้วก็ไปปรุงอาหารที่ใบ
อ๋อ
แล้วส่งกลับไปเลี้ยงลำต้น
ทีนี้สมมุติว่าเราเอาปุ๋ยหยอดลงไปหนึ่งเม็ดเลยได้ไหม
ครับ ได้ แต่ต้องเป็น เป็น Osmocote ปุ๋ยละลายช้าเนี่ยโอเค
ถ้าปุ๋ยละลายช้าได้ถ้าปุ๋ยละลายเร็วดูดปั๊บตายเลยไม่เลยเพราะว่า
ถ้า ไหม้ครับไหม้มัน burn ใช่ คือตรงเนี้ยจะไหม้เลย ผมเคยลองครับอาจารย์
เออ
ใส่หลายเม็ดก็ ก็ไหม้
ไม่เลยเป็นเพราะมันก็เหมือนกับเป็นพริกอะเผ็ดร้อนมาก
ใช่ มันใช้ปุ๋ยน้อย ใช่ ๆใช้ปุ๋ยน้อยมาก
ถ้าปุ๋ยปุ๋ยละ
ละลายช้าสักเม็ดหนึ่งอะได้ครับ
ปุ๋ยละลายช้าเนี่ย ก็อยู่ค่อยๆอยู่เข้าไป
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งต้นก็ใส่เม็ดเดียวพอ
ใช่ครับประมาณนั้นใช่
อยู่ได้หมด และในกรณีนะอย่างเนี้ยพื้นที่สิบกว่าไร่เนี่ย
ครับ ครับ
พี่ประกิตปลูกไอ้ต้น
อือฮึ
มะข้าวมะแกงลิงเนี่ยเราเดาว่ามะข้าวมะแกงลิงนี่ก็เป็นหมื่นเป็นแสนดอก
ใช่
ณพื้นที่นี้เนี่ย
ครับ
แล้วมันจะมีแมลงตกพอเหรอ
ไม่พอ คือหลัก ๆ มันหากินจากรากครับ ไอ้พวกนี้เหมือนอารมณ์แบบหากินขำ ๆ อะครับ แบบเหมือน
โอเคเข้าใจ
เหมือนแบบเป็นอาหารเสริมคือ
เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากคือคือหากินแบบขำๆ
<chuckles> คือ
นะฮะ
คืองี้ ผม ผมนึกถึงในธรรมชาติแบบ พืชพวกนี้มันเกิดขึ้นในสถานที่ที่มันไม่สมบูรณ์ในแร่ธาตุคือเป็นป่าทรายเป็นที่ฉ่ำน้ำ
อ่า
ปุ๋ยมันไม่สมบูรณ์เพราะนั้นมันต้องผู้เดือดร้อนย่อมดิ้นรนนะครับกฎของโลกมันก็ต้องพยายามหาอาหารเสริมก็ออกออกแบบปลายใบเพื่อดักแมลงเพื่อเป็นปุ๋ย
ฮะ อืม
แทนที่ว่ามันจะต้องมีปุ๋ยคือถ้าดินไม้ที่มันเกิดขึ้นดินทั่วไปเนี่ยมันจะมีซากพืชซากสัตว์ทับถมแต่อันนี้มันเกิดขึ้นตามป่าทรายบ้างตามฉ่ำน้ำบ้างเพราะนั้นปุ๋ยและแร่ธาตุมันไม่สมบูรณ์เนื่องจากมันเป็นรากรากมันสั้นแล้วมันอ่อนเหมือนอย่างที่อาจารย์บอก
ฮะ อืม
อ่าครับทีนี้มันก็เลยต้องหาอาหารเพิ่มโดยการออกแบบปลายใบขึ้นมาเพื่อดักสัตว์ที่เป็นปุ๋ยที่จะเอามา
อ๋อเข้าใจ
เพิ่มประมาณนั้นสาเหตุที่ทำให้มันไม่ออกหม้อคือล่มไปแสงน้อยไม่มีแดดทำให้มันไม่ออกหม้อปลายใบจะด้วน
อ๋อ
ครับ
ล่มไปน้ำน้อยหม้อไม่มา
อ่า ปุ๋ยเยอะไปก็ไม่ค่อยมีหม้อจะเล็ก
ปุ๋ยเยอะไปให้ปุ๋ยเยอะเขาก็ไม่ออกหม้อเพราะว่าเขาไม่ต้องดิ้นรนหาอาหารแล้ว
เพราะว่า ถูกต้องครับอาจารย์
นี่ขอเทสักหม้อหนึ่งได้ไหมเนี่ย
ได้ลองเทดูได้ครับอาจารย์ในนี้มันมีน้ำ
ท่านผู้ชมนี่ดูสิหม้อเนี่ยมันมีน้ำ
ครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกาปติอิชิตังเปตนัง โอ้เปตานังอุปกาปตินี่กวดน้ำให้เปรตไปเลยนะฮะนี่ท่านผู้ชมครับน้ำหมดหม้อเลย
อืมครับ น้ำสะอาดด้วยครับ
นี่
แล้วสาเหตุ
ทุก
สาเหตุที่ไม่ออกหม้อมีแค่นั้นแต่สาเหตุที่ทำให้มันตายเนี่ย
อืม
หลักๆเลยนะครับ
อืม
ขาดน้ำ
สาเหตุที่ทำให้มันตายหลักๆคือขาดน้ำ
ใช่ครับแล้วสาเหตุอีก สองสาม อย่างนะมันเป็นสาเหตุที่ไม่หลัก
มัน ปัจจัยโรคอะ โรคมีอะไรมั่งโรค
โรคไม่มีครับกลัวกลัวแค่หนอนกัดต้นแต่สาเหตุที่จะทำให้มันตายอย่างอาจารย์
โรคของอันนี้
รถชน ไฟไหม้
อ๋อรถ รถชนตายไฟไหม้ตาย
ใช่ ใช่ครับถ้าขาดนอกจากขาดน้ำแล้วพวกนั้น
อ๋อ เป็นโควิดตายไหม
ไม่ตายครับอันนี้
เป็นเอดตายไหม
ไม่ตายครับพวกนี้ครับ <laughs> ครับอาจารย์
ไม่ตายโอเคทนมากโอเค ใช้ได้
ครับ
ถ้าไม่เป็นอะไรสองอย่างนี้ฉันเลี้ยงได้แน่ละงั้นนะรอดแน่นะ
เออครับ ครับพวกนี้จะทนครับอาจารย์
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ดูสินี่
อือฮึ ครับเนี่ยครับถ้ามันได้แดดอ่ะคือทุกคนอ่ะเข้าใจว่ามันเป็นไม้ร่มแล้วเอาไปไว้ร่มพอไว้ร่มปุ๊บไอ้นิ่มก็เขียวต้นก็ยืดเพราะมันจะหาแสง
เออ เออ
พอต้นยืดใบมันก็จะนิ่มถ้าอาจารย์ลองจับดูครับใบมันจะแข็งมาก คือเนี่ยใบมันจะแข็งถ้าเดี๋ยวลองไปจับที่ไอ้พวกในร่มมันจะนิ่ม
อ๋อมี มันมีความหนาของใบ
ใช่ครับ
ใบมันเนี่ยทรงคล้ายๆกับส้มนะ
ครับใบมันมันจะแข็งหนาถ้าอยู่ถ้าจะได้แดดเยอะๆครับแล้วมันจะออกแล้วมันจะออกทุกหม้อเลยครับเนี่ยมันก็จะเป็นพวงๆเงี้ยครับ
ใบหนามัน เหมือนส้มเลย เหมือนใบส้ม ทุกใบจะเป็นหม้อหมด
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับโอ้โหไม่เคยเห็นหม้อยั่วเยี้ยเป็นพวงขนาดนี้เลยนะฮะท่านสุภาพบุรุษที่ชอบหม้อทั้งหลายก็หันมาเลี้ยงนะครับไอ้เจ้าหม้อแก้วหม้อแกงลิงนะครับนอกจากจะประหยัดไม่ต้องไปหาหม้อนอกบ้านแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะมีหม้อในบ้านสารพัดยั่วเยี้ยประดับโอ้โหเป็นใครมาถึงก็ต้องมาเขี่ยหม้อบ้านเรา
ครับ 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 ใช่ครับอันนี้ยังมันมันจะมีหลายนะครับอาจารย์มีอันนี้มีหม้อลายอันนู้น
นะฮะ อ่ะอันนี้หม้อลาย
อันนู้นหม้อแดงครับ
อันนั้นหม้อแดง
ครับยังมีหม้อใหญ่หม้อกลม
ท่านผู้ชมครับวันนี้นี่สนุกสนานมากเลยนะครับว่าด้วยเรื่องหม้อกับพี่ประกิตเนี่ยนะครับโพสีเนี่ยนะครับก็ใครอยากจะมาเที่ยวในสถานที่นี้ต้องบอกว่าที่เดียวในประเทศไทยที่เดียวในโลกที่ใหญ่ที่สุดขนาดนี้ไม่มีแล้วไม่มีรับประกันความยิ่งใหญ่เส้นทางที่เดินเข้ามาโอ้โหเป็นเป็นใบบงใบบัวบัววิกตอเรียล่องสวนอะไรต่างๆมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาที่นี่เลยครับระยองสมายแพลนนะครับพบกับพี่ประกิตโพสีนะครับเดี๋ยวจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปใน Facebook ก็ได้ก็คือระยองสมายแพลนปั๊บเจอเลยนะครับเส้นทางก็ดูใน Google ได้ก็วันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณเลยครับเส้นทางความสุขกับ จี ซี ขอบพระคุณจริงๆเพราะสนับสนุนเส้นทางนี้โดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนที่ทำให้เรารู้จักกันกับพี่ประกิตและทำให้ท่านผู้ชมเจอกับพี่ประกิตด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับพี่ประกิตขอบพระคุณมากแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมด้วยครับ